เดี๋ยวอีกประมาณ 10 วันนะ ผมจะมาอัปเดตหน้างานให้ดูอีกทีนึงเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูชั้น2นะครับ บันไดมันเป็นบันไดไม้เดิม เป็นไม้เนื้อแข็งนะทำสี ตรงนี้ก็ เป็นชั้นลอย คือสามารถทำเป็นห้องดูทีวี ห้องนั่งเล่นห้องอ่านหนังสือ หรืออาจจะกั้นเป็นห้องนอนก็ได้นะตรงนี้เราเริ่มรื้อหน้าต่างออกแล้วเดี๋ยวตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมของเก่าเป็นไม้ทีนี้บ้านนี้จะค่อนข้างต่ำหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาฝ้าเดิมชั้น3ครับ มันจะเป็นลูกเล่นชั้นลอยนะตรงนี้ชั้น3จะเป็นโล่งๆในห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็นี่จะเป็น ประตูไม้สมัยก่อนตอนแรกเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมบานเลื่อนสลับ เพื่อให้โปร่งเพื่อจะให้ take view ถ้ามาดูตรงนี้จะเห็นบึงน้ำคือต้องการให้เป็นบานใหญ่ๆเพื่อจะ
อืม
take view บึงน้ำแล้วตรงนี้จะทุบออกเพื่อจะทำเป็นราวโปร่งๆเพื่อจะดูสบายสบายตานี่ชั้นสุดท้ายนะมันกึ่งเป็นชั้นที่3แต่มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องระดับของเก่าจะเป็นห้องพระนี่เราอาจจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ หรือว่าจะเป็นห้องพักผ่อนก็ได้เหมาะกับประมาณ4 คนครอบครัวหนึ่ง4 คนนะประมาณหน่อยแล้วข้างหลังนี่จะโปร่งโล่งๆฮะตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันอันนี้ห้องน้ำห้องนอนใหญ่นะมีประตู2อันสมัยก่อนจะนิยมอ่างอาบน้ำแต่สมัยนี้จะใช้งานยากละจะไม่ค่อยได้มีละเดี๋ยวจะรื้อออกเดี๋ยวจะทำเป็นที่ยืนอาบใหม่เดี๋ยวห้องน้ำพวกนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย จะเปลี่ยนลุคเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าลุคที่เปลี่ยนจะเป็นยังไง
ได้พี่